สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ สมเด็จพระเจ้านางเธอ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทอดพระเนตรความก้าวหน้าโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยม่อนล้าน เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินยังบ้านอาแย่ บ้านป่าไหน อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ทรงติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานโครงการสถานีการเกษตรพัฒนาที่สูงตามพระราชดำริดอยม่อนล้าน ซึ่งมีพระราชสวนีให้จัดตั้งขึ้นในปีที่ผ่านมา เพื่อหยุดยั้งการทำลายป่าและพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทยภูเขาเผ่าอาคาให้มีความรู้ด้านการเกษตรและจัดระเบียบชุมชนของหมู่บ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดี ดอยม่อนล้านเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่งัดอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติศรีลานาซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของลำห้วยสาขาลำน้ำแม่สลวงและลำห้วยโกรนแต่เนื่องจากราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าอาคาจากบ้านอาแยบ้านอาบอลาชาและบ้านอาบอแนจำนวน เก้าสิบสาม หลังคาเรือน ขาดความรู้ในการอนุรักษ์ดินและน้ำทำให้ผลผลิตทางการเกษตรไม่เพียงพอต่อการบริโภคและมีรายได้เฉลี่ยที่ต่ำมากนอกจากนี้ทรัพยากรป่าไม้ดินและน้ำยังได้รับความเสียหายเป็นพื้นที่กว้างด้วย หน่วยงานต่างๆจึงเร่งสนองแนวพระราชดำริเพื่อปลูกจิตสำนึกของราษฎรให้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสร้างความเข้มแข็งให้เกิดแก่ชุมชนซึ่งปัจจุบันพื้นที่จัดตั้งสถานีกว่า ห้าร้อย ไร่สามารถเป็นแหล่งการเรียนรู้ในการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับธรรมชาติด้วยการคัดเลือกพันธุ์พืชที่เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่นและลดการใช้สารเคมี โดยในอนาคตจะส่งเสริมให้ราษฎรปลูกข้าวไร่พันธุ์ลาซอแบบขั้นบันไดและถั่วแดงหลวงพันธุ์หมอกจามเนื่องจากเป็นพันธุ์ที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีและให้ผลผลิตสูง ด้านงานส่งเสริมศิลปาชีพพบว่าราษฎรกลุ่มหัตถกรรมชาวไทยภูเขาสามารถปักผ้าและทำเครื่องเงินเพื่อจำหน่ายเป็นรายได้เสริมทั้งนี้นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์หัตถกรรมท้องถิ่นแล้วยังสามารถกระจายรายได้ไปสู่ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลและแก้ไขปัญหาการละถิ่นฐานไปทำงานยังต่างถิ่นด้วยส่งผลให้ราษฎรมีรายได้เฉลี่ยครอบครัวละ สามหมื่น บาทต่อปี ด้านการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ได้ส่งเสริมให้ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบด้วยไม้ใช้สอยไม้กินได้และไม้เศรษฐกิจ ซึ่งนอกจากจะประโยชน์ไปตามคุณลักษณะต่างๆแล้วยังสามารถช่วยในการอนุรักษ์ดินและต้นน้ำลำธารให้คงความอุดมสมบูรณ์โดยในอนาคตจะส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเยี่ยมราษฎรและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจังหวัดยะลา เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดบาละตำบลบาละอำเภอกาบังจังหวัดยะลาการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระประธานทรงกราบนมัสการพระครูปิยธรรมนิเทศเจ้าอาวาสวัดและทรงถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ห้ารูปและทรงมีพระราชปฏิสันถานกับเจ้าอาวาสวัดผู้นำศาสนาอิสลามในท้องถิ่นและผู้นำชุมชนด้วย
ยินดีที่ได้มา เยี่ยมทุกคน ที่นี่เพราะว่า เราก็ยินดีที่เห็นว่าทุกคนก็อยู่กันด้วยความ สุขพอสมควรแล้วก็มีความสงบอยู่พอสมควรในในที่นี้ ก็เห็นว่าที่ดีใจว่าเห็นว่ามีความเป็นกันเองแล้วก็ รู้จักกัน อย่างอย่างดีซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีที่ว่าทุกคนรักกันทุกคน ช่วยกันทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งทำให้ พื้นที่ของเรานี่เป็นซึ่งเป็นของเป็นพื้นที่ของเป็นบ้านของทุกคนได้มีความ เป็นปึกแผ่นแล้วก็ช่วยช่วย ทำมาหากินกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี ซึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก็ ท่านก็ทรงเป็นห่วงแล้วก็ทรงระลึกถึงพวกเราทุกคนตลอด ก็อย่างที่เห็น
นอกจากนี้ได้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้นำศาสนาอิสลามในท้องถิ่นผู้นำชุมชนและข้าราชการในพื้นที่
ว่าในปีที่แล้ว ท่านก็ได้ประทับพื้นที่ นราธิวาสอยู่ ต้อง ประมาณสองเดือน น่าจะ
กราบทูลถึงสภาพปัญหาในชุมชนความทุกข์สุขรวมถึงผลกระทบที่ได้รับจากความไม่สงบในเหตุการณ์ภาคใต้ พร้อมกันนี้ได้พระราชทานกำลังใจและพระราชทานความช่วยเหลือแก่หมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำและหมู่บ้านที่มีปัญหาด้านการเกษตรและพระราชทานความช่วยเหลือด้านการฝึกอาชีพแก่โรงเรียนด้วย
ก็คิดว่าการที่ได้ ประชุมคุยกันในฐานะ ชาวบ้านที่อยู่ ที่เดียวกันเป็นเจ้าของพื้นที่เป็นเจ้าของ เป็นบ้านเดียวกันเนี่ย เราเพิ่งเราเป็นเจ้าของเรามีสิทธิ์เท่าเทียมกันแล้วก็ ในฐานะเราเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยเราควรจะได้มีการคุยกันเพื่อจะเสริมสร้าง ความเข้าใจหน่อยละแล้วก็ มีอะไรที่งานการที่จะต้องช่วยกันก็น่าจะช่วยกัน ซึ่งในเรื่องของ ศาสนาอะไรต่างๆไม่น่าจะเป็นถ้าเราไม่ทุกคนอยู่ใน ศีลในธรรมของศาสนาตัวเองมันไม่น่าจะมีอะไร
<laughs> จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชูปถัมภ์ซึ่งมีราษฎรจำนวน สามร้อยห้า ราย มาขอปรึกษาด้านพัฒนาที่ดิน ปศุสัตว์ ประมง ด้านพืชและสหกรณ์ ซึ่งทางหน่วยได้แจกเมล็ดพันธุ์พืชผัก บริการปุ๋ยชีวภาพ พันธุ์ปลา และให้ความรู้เรื่องตรวจบัญชีสหกรณ์ ส่วนหน่วยแพทย์พระราชทานได้ให้บริการด้านตรวจรักษารวม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ประกอบด้วยระบบกล้ามเนื้อและกระดูก ระบบทางเดินหายใจ โรคผิวหนังและทันตกรรม จากนั้นทรงเยี่ยมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและราษฎร โดยราษฎรตำบลบาละได้ผ่านการฝึกชุดรักษาความสงบประจำหมู่บ้านจำนวน สิบ หมู่บ้าน ผลการปฏิบัติการดังกล่าว สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านทั้งหมดได้เป็นอย่างดี ไม่เคยปรากฏสถานการณ์ความไม่สงบภายในตำบลบาละแต่อย่างใด ขณะนี้ราษฎรตำบลบาละอยู่ระหว่างการฝึกอบรมราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ดีได้มาเยี่ยม พวกเรา
ระหว่างสามสิบมกราคม
คนที่นี่ก็
ถึง สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
เป็นสิ่งที่ดีที่ พระราชดำริให้
รวมหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน
มีการฝึกขึ้น
การนี้ได้มีพระราชปฏิสันถานแก่ราษฎรรักษาหมู่บ้าน
การฝึกขึ้นมานี่ก็พวกเราก็มีหน้าที่สำคัญเพราะว่า ได้ จะต้องเป็นผู้ที่ รักษาความปลอดภัยของชุมชน เป็นผู้ที่จะต้องรักษาความปลอดภัยและ ความมั่นคง ตลอดจนให้ความ มั่นใจและเป็นขวัญและกำลังใจกับชาวบ้าน พี่น้องประชาชนของเราด้วยกันเองเนี่ย เขาจะได้ทำมาหากินด้วยความสบายใจเขาจะ
โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรตำบลบาละ ซึ่งมีประชากร หกพันหกร้อยสามสิบสอง คน เป็นชาวไทยมุสลิมร้อยละ ห้าสิบสอง ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา สวนผลไม้ และรับจ้างกรีดยาง มีรายได้เฉลี่ยคนละ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อปี ราษฎรตำบลบาละมีความรักใคร่สามัคคีและกลมเกลียวกัน ไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติ ศาสนา และทุกคนต่างมีจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ ต่อจากนั้นทรงเยี่ยมนายบุญพิษทองวิเศษ ราษฎรบ้านบาละ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ตำบลกาบัง ปัจจุบันประกอบอาชีพทำสวนยางพารา ส่วนภรรยาชื่อนางลัดดา มีบุตรสองคน เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน โรงพยาบาลสุไหงปาดี และเป็นนายช่างประจำองค์การบริหารส่วนตำบลบาละ จังหวัดยะลา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแป ด เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินยังโรงเรียนพนัสพิทยาคาร อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษา ซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อขยายการรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งเป็นการพัฒนาศักยภาพโรงเรียนให้ได้มาตรฐานยิ่งขึ้น โดยได้รับพระราชทานนามอาคารว่าอาคารเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษา และพระราชทานพระราชานุญาตให้อัญเชิญพระนามาภิไธยย่อสทประดิษฐานเหนือชื่ออาคารด้วย ปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนสหศึกษา เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย มีนักเรียนทั้งสิ้น สามพันแปดสิบเจ็ด คน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินยังวัดอุทกเขปศรีมาราม หมู่ที่สี่ ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ทรงประกอบพิธียกฉัตรพระประธาน และทรงเททองหล่อพระประจำวันเกิด สมเด็จพระญาณวโรดม ในโอกาสที่จะมีอายุ เก้าสิบ ปี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ วัดอุทกเขตศรีมาราม เป็นวัดโบราณมีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี โดยมีท่านเจ้าคุณพระชนโทปมะคุณมุนี พุทธปุณกะเถระอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาบางทรายจังหวัดชลบุรีเป็นผู้สร้างวัดขึ้น เพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรมและประกอบศาสนกิจของพุทธศาสนิกชน ต่อมาสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เจริญเจริญวรเถระอดีตเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสได้อุปถัมภ์และทำนุบำรุงวัดแห่งนี้มาโดยตลอด จึงนับว่าวัดอุทกเขปศรีมาราม เป็นวัดสาขาของวัดเทพศิรินทราวาสในจังหวัดชลบุรี ปัจจุบันวัดแห่งนี้มีพระครูปลัดสัมพิพัฒนญาณวราจารย์เป็นเจ้าอาวาสและดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์ปรับปรุงอารามในส่วนที่ทรุดโทรมให้มีความเจริญรุ่งเรือง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จเสด็จแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน ณ อาคารศูนย์กีฬากาญจนาภิเษกรัชกาลที่ เก้า มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ การนี้ได้มีพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าทุกวันนี้ประเทศของเราต้องประสบภัยในด้านต่างๆเป็นจำนวนไม่น้อยทั้งภัยทางการเมืองภัยทางเศรษฐกิจภัยทางสังคมและแม้แต่ภัยทางธรรมชาติซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยภาวะการอันไม่เป็นปกติทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าบ้านเมืองของเรายังมีปัญหาอันทำให้เกิดความทุกข์ยากเดือดร้อนอยู่มาก บัณฑิตในฐานะที่เป็นคนไทยและเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในวิทยาการหลากหลายสาขาจึงสมควรอย่างยิ่งที่จะนำหลักวิชาพร้อมทั้งความสามารถที่มีอยู่ไปใช้ในการแก้ไขปัญหาช่วยเหลือฟื้นฟูและป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อนขึ้นอีก การจะทำได้ดังนี้ต้องอาศัยความรู้ทางวิชาการที่ดีความสามารถในการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ความตั้งใจพยายามที่จะปฏิบัติให้สำเร็จผลและที่สำคัญคือความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจที่จะนำความรู้ความสามารถไปใช้ประกอบส่งเสริมกัน จึงขอให้บัณฑิตทุกคนตั้งใจทำงานเพื่อส่วนรวมโดยใช้หลักวิชาและความสามารถของแต่ละคนอย่างเต็มที่พร้อมทั้งพยายามประสานสามัคคีกับทุกคนทุกฝ่ายอย่างดีที่สุดเพื่อระดมกำลังกายกำลังใจกำลังความคิดในอันที่จะนำพาประเทศให้ผ่านพ้นภัยพิบัติทั้งปวงไปสู่ความผาสุกและความเจริญมั่นคงสืบไป สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระราชทานเพลิงศพหม่อมวิภาจักรพันธ์เก่งระดมยิง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมวิภาจักรพันธ์เก่งระดมยิงณเมรุวัดธาตุทอง หม่อมวิภาเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบ เป็นบุตรของพลโทหลวงกาดสงครามและคุณหญิงฟองสมุทรเก่งระดมยิงสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์คณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาชีววิทยาและปริญญาโทในสาขาเดิมที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนแอนนาเบอร์สหรัฐอเมริกา เข้ารับราชการในตำแหน่งนักเกษตรโทกองพืชพันธุ์กรมเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และได้โอนย้ายมารับราชการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในตำแหน่งอาจารย์โทแผนกเกษตรเคมีคณะเกษตรและได้ลาออกจากราชการเมื่ออายุได้ ห้าสิบเอ็ด ปี หม่อมวิภาได้สมรสกับหม่อมเจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริจักรพันธ์มีธิดาห้าคนตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตหม่อมวิภาเป็นบุคคลที่มีประพฤติปฏิบัติตนได้เป็นอย่างดีทั้งในหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัวเป็นแบบอย่างที่ดีและได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตริยาภรณ์ช้างเผือกและถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สิริอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปี จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะช่วงนี้ดิฉันอารยาต่อตระกูลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ